มาเบิ่งเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยร้อยหกสิบปล่อยไปอีก กินดีทอดเนาะ
มื้อนี้เปิดถ่านครับ
เพื่อรถ เราเลยใบยา ตามบุญ
ไม่อาล่างกันแล้วเจ้านี่ฮะ
อืม นี่แหละเลาะเต่านี่เลย เพื่อนเขาเอาเงินกัน
จากต้นเจ้าลงนี่
ว้ายเห็นดิเบิ่งตัวมัน
สอง
ตามตัดลงกัน ซาพวกกันจะว่าอุตลุด
สองต้น ป้าต้นก็งอยลงสระ
มันยามัน มันแห้งพุ่นเลย คือคอยไฟเครื่องเฮาใหม่เฮาอยู่ที่ลงไปโค่นอยู่อยู่ ทุ่งซะก่อนมัน ต้นมันงำ ซาเลี้ยงเฮาเบิดย้อนทานนี่ได้แต่ข้าวร้อยสี่สิบเขามาเอาเอาเบิด มีจักสอบเอาเบิดเลยไปสวนยางบึงการ
เราจะไปขายพุ่นเหรอ
หัวยามฝนนึกกลุ่มดังไฟสิติดฝนฮีดลงมาสิติดยามใดฮีดลงมา
เห็นเจ้ามีหลังคาอยู่ซั่นน่ะ
โอ้ยมีก็มีสังกะสีเก่าเนาะ ถ้าบ่สูงอีหลีมันดังบ่ได้เด็ดขาดเด้
แม่นเหรอ
อืม
โอ้
ยามนะฮะมันแบบ มันซื้นมันหยังเบิดได้เผื่อมันสิติดได้ไหม
อืม
ไม้แห้งไม้ดิบๆเนาะเอาลง เพื่อสิไปอบ รีดยางรีดน้ำมันมันหยังออก มันปานไม้แห้งเลยจึงบึบขึ้นบัดนี้ บึบผมบ่แม่นติดอ้าอ้าคือดังไฟอยู่นอกนี่ได้
อืม
เพื่อมันสิกิน ลงมาลงมาลงมาเป็นถ่านเนาะ จุดบึงโลดท่าอัดอยู่หั่นปานได้สิเบิดเนาะควันอัน ขาวๆซิวๆอันนี้เลย ถ้าขาวยังขาวแห้งเนี่ยมันคือควันยาสูบนี่มันยังบ่เบิด โอ้หน่อยมันหลายอย่างแท้
เมื่อวานนี่จกพ่อเพิ่นซอยเพิ่นธเนศเมื่อวานก่อนนี่ จกถ่าน พอธเนศแล้วจกโอ้ถ่านเราคักก็ได้แป้งๆเพิ่นถ่านเรา
อืม
อ้อว่ะ ของเราก็จุเขาอันนั้นลุเขาไฟกินแล้วก็เดือบ่ได้กันเราก็ได้
อืมจุทางเขาเต็ก
เออเรา
นี่เฮาเนี่ยเฮาสิเอาท่อนี่นะใส่บัดนี้
ท่อกันเลย
นี่เด้
โอ้ท่อนี่
อืม บ่อนดังไฟเลย
โอ้ให้บ่อนดังไฟบ่ให้มันอันนั้นบังคับมันไว้
บ่ให้มันโคนี่แหละนี่เอาด้วนใหญ่มันขับเนี่ยทั้งครับคูขาลง
แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ว่าซั่นแหละ
มัน มันคือดินโพนได้ดินภูสาหั่น
เออ
ถ้าดินดากอันนี้หั่นถือถือควันดำๆแล้วหั่นไปสู้รถมัน กูบึ้มบึ้มลงเลยเลยจับบ่ได้อีกเต่า
อืม
ซ่อมเลยเครื่อง
ยัง ยังบ่ไปซ่อมอยู่ บ่ทันได้ว่างข้อยก็ได้ มื้อนี้ก็สิเข้าสวนเด้มื้อนี้ก็ได้
อืม มึงติดตัวจักร้อยเหรอ
ยังจักบาทของข่อยนี่จะเฮ็ด
มันเลี้ยงจังเอาเนี่ยกูพวงเกาะนี่ กูได้พันหนึ่งเดี๋ยวได้นี่
อ๋อ
<laughs> มือใช่ท่าเอาก็ได้เอาซะเลี้ยงมาเลยนี่ <laughs> อยู่สั่งสอบสองสอบบ่ได้ดอกอยู่บ้านนะ
อื
<laughs> อยู่นี่เอาให้อัน
ม
กระสอนเบิ้ลรถ
โอ้ก็สอนเมาละ
เออ
โอ้เพิ่นเมาถ่านมาแล้วนี่
เออ
นอนท่าเอาเลยนี่
นอนท่าเอาเลยคือบุจก คือบุคอดท่าลวด <laughs> จกเอาลวด
<laughs>
นับเอาเลย
มายุวันนี่
โอ้ย
ไหวว่ะเส้นไหนอีบ่ว่ะ
เอาจักสอบเอาเบิดจักสอบนี่
โอ้ยให้มันได้ฮอดสิบกับบุญแล้วเอาเบิ้ลนี่แหละจนเบิ้ลในเต่า
อืม
ได้จักสอบกันจักสอบ
อืม
เอาเท่าหน้าก็ ทดไปเพิ่มไปอย่างนั้นตัว อาชีพเนาะ โอ้อยู่ใต้อยู่อยู่